เพื่อนๆพามาเก็บสะเดาอีกแล้วค่ะวันนี้ นี่ไงคะ ออกดอกใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ เก็บก่อนนะเพื่อนๆ เก็บง่ายค่ะกิ่งค่อนข้างจะกรอบนิดนึงนะคะสะเดา แต่ก่อนก็มาปีนนี่แหละแต่ก็มีบางบางคนเพื่อนๆบางคนเป็นห่วงนะคะก็เลยเออไม่ปีนเอาไม้สอยเอาก็ได้นะเพื่อนๆเนาะ ไม้สอยเอา จริงปีนต้นไม้เราก็พอปีนได้อยู่ค่ะ ปีนตั้งแต่เด็กจนแก่ ก็ต้องไม้สอยดีกว่าเพื่อความสบายใจของเพื่อนๆเนาะ <laughs> สอยเอาค่ะ เอาไปกินกับป่น ไปกินกับน้ำพริก ดอกเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย เอาไปแค่พอกินนี่แหละค่ะ สะเดาต้นนี้ไม่ขมค่ะอร่อย เดี๋ยวว่างก็จะมาตอนกิ่งอีกเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้อันนี้ไม่ได้ โอ้ไม่หล่น อืม นี่ นี่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว แง่งไม่ดีแง่งไม้ไผ่ แง่งไม้ไผ่ไม่ติด ไม่ติดไม่ติด เอาแง่งเล็กๆ ได้แล้วเพื่อนๆได้แล้วค่ะ สะเดากลางดอน เอาไปแค่พอกินนี่แหละนะเพื่อนๆนี่ ได้เยอะทีเดียวนะคะ ใช้ไม้สอยเอา เอาไม้สอยเอา อืม ไปลวก ไปลวกจิ้มน้ำพริก ตรงนั้นอีกหน่อยนึง ประโยชน์ก็เยอะนะคะสะเดาเนี่ย ชอบกินค่ะประโยชน์เยอะ มีวิตามิน เอ เนาะวิตามิน บี สอง วิตามิน บี รวมเนาะเพื่อนๆช่วยบำรุงร่างกายเนาะ เบต้าแคโรทีนก็สูง วิตามิน เอ สูงเนาะบำรุงสายตา เนี่ยเห็นไหม ช่วยเสริมสร้างร่างกาย กากใยอาหารก็สูงนะคะเพื่อนๆ กากใยอาหารสูงมาก ช่วยช่วยในเรื่องระบายด้วยนะคะเป็นยาระบายอย่างดีแต่ก็บางคนก็ไม่เหมาะนะคะ พวก ผู้หญิง มีครรภ์อ่ะก็ไม่เหมาะเท่าไหร่กินเยอะก็อาจจะคลื่นไส้อาเจียนก็ได้นะคะสะเดาเนี่ย แต่ว่าประโยชน์ค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้พามาเก็บสะเดาเหมือนเดิมคลิปหน้าเจอกันนะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ